Ladies and gentlemen Lauriel โดนเนิฟ
เอาอย่าเปิดตัวซะโหรเลิศอลังการ กูก็นึกว่ากูจะโดน buff โดน nerf อีกแล้วเหรอ
คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้น และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ้าวล่ะเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ใช้ rune ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นอกนั้นแล้วแต่ ส่วนเซตไอเทมนั่นน่ะ ข้างล่างนั่นเลย ตามนั้นเอาจอกอเวทมาเสริม damage skill พื้นฐานจ้ะ แล้วก็เอาพลังแฝงเขาควาย ใช่แล้ว Lauriel นี่เล่นเขาควายอยู่แล้ว ถามว่าเอามาทำไมเขาควาย Lauriel ต้องเก่งต้นเกมให้ได้ไง ถ้าต้นเกมไม่ปัง late game ก็ ก็แทบจะไม่เหลืออะไรให้รอเล่นเลี้ยวแล้ว รอเล่นเลี้ยวแล้วอะก็ <laughs> รอเล่น รอเลี้ยวเล่นแล้ว เออ เออ พูดผิดผิดถูกถูก มันก็แทบจะไม่เหลืออะไรให้รอเลี้ยวเล่นแล้วนะ ถ้าเป็น late game อะพวกพวก carry มันจะแรงมาก carry แรงชิบหายเลยช่วงเนี้ย patch หลังๆมานี่ carry เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ mage ก็เริ่มอ่าต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะนะ อืม ก็จะมี mage ที่เด่นหน่อยก็คือ Lauriel กับซาต้า เออ ก็ตามนั้นแหละ อ้าว มาแล้ว โอ้ my god จังหวะนี้นะเพื่อนฉันละลายหายไปหมดเลยทำไมเหลือฉันอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดวง โอ้โห โอ้ยใคร stun ฉันเกลียดหอกสลิม นี่แน่ โอ้โห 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 เบามากแม่ โอ้โห เบามากไม่ตายสักที โอ้ย damage มันลงไปเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหม ฉันลำไปตั้งหลายรอบแบบมันไม่ตายอ่ะ ซึ่งปกติมันควรตายแล้วนะ แต่นี่เป็นไงโดน nerf เบามาก ขนาดตีคีมันตีไม่ตายแล้วคิดดู เอ่อ ได้ข่าวแว่วๆว่า patch หน้าจะโดน buff เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ฉันก็ขอให้มันกลับมาเร็วๆเฮ้อ เล่น Lauriel แบบนี้ลำบากชิบหายเลย ลำบากมากแทบไม่มี damage อะไรให้เล่นแล้วเนี่ย เหมือนเป็นตัวแบบ ไม่รู้สิ เหมือนเอาตัวมาแก้ทางพวกเดินช้าๆเฉยๆแล้วอะเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะนะ แต่ถามว่า Lauriel เก่งไหมก็ก็เก่งนะ ถ้าอยู่ในวง ถ้าอยู่นอกวงก็ ถ้าอยู่นอกวงก็อ่าสู้ลูเมียไม่ได้หรอก คิดดูแล้วกัน ขนาดอยู่นอกวงยังสู้ลูเมียไม่ได้อะ อืม เอาไอรีไอรีไอรีตายแน่ตายอ่ะส่งน้ำหน้าไว้โดนคลิปตีตายโอ้ย อะไรเนี่ยพวกเธอจะบวกกันทั้งเกมเลยเหรอจะไม่ฉันพักเลยหรือไงลิกเตอร์เป็นไงเป็นไงเป็นไงเออเก่งเก่งเก่งเออโอ้โหเบามากตีไป อือหือลำเป็นสิบชุดเขาก็ไม่ตายสักทีนี่แน่เออได้คิวสักที หุยอะไรวะ หุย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 อีม้าทำอะไรวะน่ะ อีม้าโอ้อีม้าเรียกเขาอีม้าโอ้ยน่าเกลียดมากเลยอุ้ย Lauriel อย่าเล่น Lauriel ในป้อมสิโอ้ยตายตายเนี่ยโอ้ยตาย โอ้ยใครสอนให้เล่นกับ Lauriel ในป้อมเออ
One hour later.
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยอย่าพึ่งซีพวกเธอจะบวกกันทั้งเกมไม่ได้นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ให้ฉันพักหายใจโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไอรีไอรีเดี๋ยวปล่อยให้ฉันรอดอุ้ยอุ้ยนางปล่อยว่ะเออดี <laughs> นางปล่อยให้ฉันมีชีวิตรอดต่อไปกลับบ้านแป๊บ กันบ้านด้วยโหจังหวะนี้ใครจะกันบ้านวะ แล้ว อะไรวะนะวอลขาด อย่าบวกอย่าเข้าอย่าเข้าออกออก เอาสลิมอีสลิมตามมา เธอออกไปนะ โอ้โหโอ้โห slow มาก slow หนักมากสลิมเธอต้องตายแล้วจังหวะเนี้ยเออเอา Lauriel ออกไงเราไงล่ะ Lauriel ฝั่งนู้นคิดว่าฉันกลัวเหรอฮะ skin หล่อนนะก็เปิดขายพอๆกับฉันนั่นแหละ เปิดขายปีละครั้งของหล่อนอาจจะนานอาจจะถี่กว่าฉันด้วยซ้ำไป เพราะอะไรน่ะเหรอปีนี้กูเห็น จี เอ็ม แจก เล่ขาย skin บึงบ่อยมาก จี เอ็ม ช่วงนี้ร้อนเงินนะกูรู้ ยุคโควิดใครๆก็ร้อนเงินช่วงเนี้ย ส่วน skin ฮาโลวีนนี่มาปีละครั้งนะจ๊ะมาช่วงฮาโลวีนเออ มาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาไม่มาอีกเลย เออ เอาเอาไอรีไอรี โอ้ยหนอไอรีทำไมไอรีเกมนี้มันปังจังเลยเฮ้ย ทำไมไอรีพอมาอยู่ฝั่งฉันไม่เห็นปังแบบนี้เลย ไอรีปลอมปะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ หอกใคร อ่าเอาเอาจังหวะนี้จังหวะนี้มาสิมาในป้อมมาในป้อมเออนั่นแหละชอบมากเลยมาในป้อมเนี่ยมาสิมาในป้อมอ่ะห้าคนก็มา Lauriel คิดจะเล่นในป้อมกับ Lauriel หรอกคิดผิดจ้าเออ ทำมาเป็นมี skin เออนี่แน่โอ้ยตายด้วยแหละ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจะตายปกติไม่ตาย <laughs> นี่แน่ นึกว่า damage จะน้อยมากอุ้ย Lauriel จะลำแข่งกับฉันเหรอหล่อนนะจะลำแข่งกับฉันเหรอฉันลำแข่งกับสลิมดีกว่าสลิมมันลำไม่เป็นเออเป็นไงล่ะ เอาเลย Lauriel กับ Lauriel แล้ว เฮ้ยเขาไม่กล้าว่ะ เขาไม่กล้าแต่เขามีบาฟาว่ะ แต่เขาไม่กล้าเออนั่นแหละ อุ้ยใครอุ้ยไอ้ด้วงปล่อยมังกรเหรอ อุ้ยมันไปเอา dark กันตั้งแต่ตอนไหนวะ เออนั่นสิมันไปเอา dark กันตั้งแต่ตอนไหนวะ คิดดูเอาเองละกันโดน nerf ขนาดขั้นที่ว่าฉันไม่กล้าเข้าไปล้วงไอรีเลยทีเดียว ซึ่งปกตินี่จะเจอไอรีนี่ฉันเข้าไปประจันหน้าเลยนะ
Two thousand years later.
เอ่อ จังหวะนี้นะจ๊ะ สลิมตายไปจ้ะ เออ เอาลิกเตอร์ เหลือลิกเตอร์ คิดว่าจะรอดเหรอ ไม่รอดหรอก ฉันไม่ปล่อยให้เธอรอดแน่นอน อุ๊ย Lauriel มันเปิด กูไปแล้ว เอา เอา เอาไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เออ โอ้ยแรง ไอรีแรงจังวะ ไอตัวที่ควรจะโดน nerf ใน patch นี้น่าจะเป็นตัวอื่นมากกว่านะ อย่างเช่นไอรีเป็นต้นนะ มึง nerf เธออีห่าแรงชิบหายเลยไม่มีตัวอะไรสู้ได้นะ damage over มาก เอาเอารอเลี้ยวฝั่งนู้นเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เออ เขาเล่นกันทีเผลอจ้ะจะจะเล่น Lauriel ลอเลี้ยวเนี่ย
ลอเรียวกลัวเมจตัวไหน
Lauriel กลัว mage ตัวไหนมากที่สุดในเลนเหรอ ให้พูดตรงๆไหม จากใจ main Lauriel ที่เล่นมาตั้งนาน Lauriel กลัว Lauriel ด้วยกันเอง เชื่อไหม <laughs> ไม่กลัวตัวอื่นเลยเว้ย ไม่กลัวหรอกซาต้า ไม่กลัวหรอกตัวนู้นตัวนี้อเลสเตอร์ไม่ กูกลัว Lauriel ด้วยกัน กูกลัวว่ากูจะปังสู้มันได้ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุด โอ้ยโอ้ยมันจะพูด กลัวว่าจะปังไม่ได้เท่าเขา กลัวว่าทีมจะด่า นั่นแหละ Lauriel Lauriel กลัวตัวเดียว ตัวด้วยกันเอง มีเลนกลางอ้าวตาย อะไรวะ <laughs> หมดแต่พูดพูดจนตายเลยฮะเอ้ยอ๋อจังหวะนี้จังหวะนี้เออสวยสิจ้ะตรงเนี้ยชอบมากเลยตรงที่มีกำแพงเนี่ยมาสิเออมาเลยมาเลยเอาไปไหนไปไหนไปไหนไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเอาสิเอาหมดเก็บหมดด้วงเหรอเออตายไปเลยอุ้ยเฮ้ยตีป้อมไหมตีป้อม ตีป้อมวอลขาดมาตีป้อม ไปไหนอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรโอ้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 กดลูกแก้วก่อนอ้าว <laughs> เอาตายได้ไงวะ
Three thousand years later.
อะไรเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยฮะอะไรการใครมาทำอะไรแถวนี้ไม่นะเปิดก่อนอืมต้องตายแล้วป่ะเออหลังจากนั้นอ่าแอปอัดวิดีโอของฉันนะจ๊ะก็ตัดแล้วก็แพ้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 ใครที่ดูคลิปฉันจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ฉันด้วยนะเป็นกำลังใจนิดนึงส่วนใครที่ดูฉันใน Facebook เนี่ยก็เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ไว้นะจ๊ะติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย